ผมจะมีต่อนะครับ นี่นะครับบอนกระดาษด่างนะครับ ตอนผมรื้อนี่ผมจะดูด้วยว่าน้องมีไข่ไหมครับนะครับ อ่า แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าหนึ่งกล้องได้แล้ว นี่นะครับเราก็ ดึงออกมาได้เลยนะครับ นี่ เราก็มาดูนะครับนี่ครับน้องน่าจะมีไข่ด้วยนะครับนี่ครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ถ้ามีไข่ก็ดีเลยนะครับ แล้วก็แกะแกะแกะนะครับ ค่อยๆแกะน้องออกรากอาจจะมีขาดบ้างนี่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 อุ้ย ใช่ไหมเนี่ยน่าจะใช่นะ
ใช่ใช่
นี่หนึ่งนะครับ
เห็นพี่เห็นสามใบแล้วมั้ง
หนึ่งนะครับ
ใบต้องต้องเอา
สองนะครับ แต่ไข่ยังเล็กอยู่นะครับ สามนะครับ สี่นะครับ ห้านะครับ มีทั้งไข่เล็กไข่ใหญ่นะครับ ไข่เล็กไข่ใหญ่ไข่น้อย เท่าไหร่ห้านะหนึ่งสองสามสี่ห้า
อืมเขานิ้วโป้อะพี่เลยอะ
หกนะครับ
ก็ไม่ออกง่ายขนาดนั้นเลยพี่
อืม หกแล้วนะครับหกแล้ว นี่ โอ้หัวใหญ่ไข่ใหญ่ครับนี่ หกเจ็ด
ใครใหญ่
แปด ที่มีน้องไส้เดือนด้วย แปดแล้วนะครับ นี่เก้านะครับ นี่เก้านะครับนี่ ดันก็ออกแล้วนะครับน้องดันก็ออกแล้วเก้า นี่อีก
ตรงกลางอ่ะเยอะๆพี่
สิบ สิบแล้วนะครับ สิบแล้วโอ้ยกระถางแค่นี้ต้องสิบ ไข่ต้องสิบเม็ดแล้วนะครับ สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดแล้วนะครับอืม สิบสองโอ้ยอยู่ข้างบนนี่เองนะครับเนี่ย เขี่ยๆก็เจอแล้ว สิบสอง สิบสามนะครับ
มันหลุดออกจากรากเลยเหรอพี่พอแงะออกก็หลุดเลย
อืมสิบสามแล้วนะครับ
เฮ้ยมันรากออกแล้วเลย พร้อมแล้วงอกแล้วเนี่ย
สิบสามแล้วนะครับโอ้โห ลากแน่นดีจังเลยนะครับเนี่ย
อันนั้นไม่ใช่เหรอก้อนๆเออ
สิบสี่
โอ้หลุดง่ายจริง
สิบห้า นี่ไม่ใช่นะครับ ไม่น่าล่วงลงถังนะครับ ห้าแล้วนะครับ แล้วก็ สิบห้าแล้วสิบหกนี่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 ขาวจั่วเลย สิบหกโอ้ ไข่ดกแท้ เดี๋ยวผมจะจับแยกเลยนะครับ อ่า นี่เลยจับแยกอย่างนี้เลยนะครับอ้าออกแล้วนะครับ
หมดยัง ใครอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อนนะครับสิบหกแล้ว อ่าน่าจะหมดแล้วแหละ อ่าตัวนี้ได้สิบหกนะครับ หกสิบเจ็ดโอ้นี่นี่นี่ อ่านี่สิบเจ็ด อ่าก่อนนี้ได้สิบเจ็ดนะครับอ่า มีอะไรใส่เนาะไม่ได้อะไรใส่ไข่
เออ
อุ้ย อ่าเดี๋ยวดูต้นต่อไปเลยนะครับ ผมจะรื้อทีเดียวยาวเลยแล้วค่อย ประกอบนี่เป็นเครื่องยนต์ไปเลย อ่ามาดูต้นที่สองนะครับ เราก็ดึงเนี่ยครับเราดึงออกก็ออกแล้วครับน้องออกง่ายครับน้องต้องเปลี่ยนกระถางนะครับ อ่ามาดูกระถางนี้นะครับมีไข่ไหม คือ
มันก็มีเป็นแบบนี้หลายกระถางเลยไม่หรอ อ๋อเลยกระถาง
คือเราต้องรื้อดูนะเดี๋ยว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 นี่นี่นี่ โอ้ยเพียบเลยเดี๋ยวนะครับ พอต่อปุ๊บก็หล่นปั๊บเลย อ่าหนึ่งนะครับ หนึ่งแล้วนะครับ ผมวางตรงนี้ดีกว่าไม่ถนัดตรงนี้ สอง อันนี้สองนะครับ เรารื้อดูได้เลยนะครับอันนี้ <coughs> ไม่น่าเยอะนะครับต้นนี้ คือถ้าเป็นไข่อะเรา มือไปโดน ก็สัมผัสได้แล้วว่าไข่กับเอกามกากมะพร้าวมันคนละอย่างกันนะครับ วิธีแยกแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็ดูจากตำราดูจากรุ่นพี่ที่เขาทำกันนะครับแล้วก็มาลองทำดูเองบ้าง ก็ได้ความรู้เยอะครับจากพี่ๆ อ่าน่าจะหมดแล้วนะครับอันนี้มีแค่สองไข่เองนะครับต้นนี้
ต้นเมื่อกี้ก็โตกว่านะ
เราก็จะจับน้องแยกจากกันเลยนะครับจับ โยกโยกสักหน่อยนึง อ่า นี่ครับ ถ้าลากออกมาติดนะยังไงก็รอดครับ อ่านี่นะครับนี่เอ่อ ไม่มีนะครับไม่มี
ได้ที่ไข่
ตัวนี้ได้สองไข่นะครับอ่า ตัวนี้ได้สองไข่
น้องแม่ต้น เลย สีมันต้นใหญ่
อ่า นี่มาดูนี่นะครับ นี่ดึงออกง่ายๆนะครับนี่ดึงพรวดออกเลย นี่ดูด้วยตาเปล่าก่อนนะครับเราจะต้องเช็คดูก่อนนะครับดูด้วยตาเปล่าก่อนว่า น้องมีไหม อ่าตาเปล่าดูแล้วไม่น่ามีนะครับ เราก็ลองรื้อดูข้างในนะครับ ต้นนี้ไม่น่ามีนะครับดูแล้วเนี่ย
ไม่มี
อ๋อนี่นี่หนึ่งนะครับได้แล้วหนึ่ง อ่านี่ขาวๆนี่ครับ สองนะครับ ในกล้องเห็นไหมครับ อ่าสามนะครับ นี่สี่ขึ้นหน่อแล้วครับนี่ นี่นะครับ นี่ขึ้นหน่อแล้วได้อีกต้นหนึ่งเลยนะครับนี่ สี่ สี่แล้วนะครับตัวนี้ก็พอได้อยู่นะครับ สี่ไข่แล้วสี่ฟองแล้ว ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่นะครับ จะหมดแล้วครับไม่มีนะครับ ต้นนี้ได้สี่ฟองนะครับ อ่า เราก็จับน้องแยกกันจากต้นแม่เลยนะครับนี่ดึงออกมาเลยนะครับอ๋อนั่นนั่นนั่นพอดึงออกมาเห็นแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ
สอง
นี่นี่คือไข่นะครับนี่ไข่ สี่แล้วนะครับ อ่าเด็ดมาเลยครับนี่ไข่ห้านะครับนี่ นี่คือไข่บอนกระดาษด่างนะครับ ห้า อันนี้เป็นแผลที่ดึงออกจากแม่นะครับ อ่าต้นนี้ได้ห้า ห้าฟองนะครับ อ่า ส่วนอันเก่าดินเก่านี่เราก็จะไป ใส่โคนต้นไม้ มะม่วง นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยนอีกกระถางนึงให้มันเท่ากันก่อนนะครับ ต้องเปลี่ยนจากไซส์เนี้ยเป็นไซส์นี้ นี่ไซส์สามนิ้ว
เออห้า
เปลี่ยนเป็นหก
หก หนึ่งหกแปด
ครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นหกนะครับ ทำไมถึงเปลี่ยนน้อยกว่าเดิมแค่ นิ้วเดียวเพราะว่า เปลืองพื้นที่ครับ บ้านผมแคบ เท่ากันเลยเนี่ย
พ่อนี่เงื่อนอะไร
เล็กกว่าอีก เดี๋ยว ขาดอีกกระถางหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับหากระถางกันอ่อนนี่ไง กระถางนี้ก็ได้ ตอนนี้กระถางเริ่มเต็มบ้านแล้วครับ หยิบจับได้ง่ายแล้วตอนนี้เมื่อก่อนโอ้ยต้องวิ่งหาซื้อกระถาง อ่า <coughs> ยังไอไม่หายนะครับยังอากาศเปลี่ยนแบบนี้ เดี๋ยวขอ ขยับสลับมาทางนี้แป๊บหนึ่งนะครับ เราจะเริ่มจากต้นใหญ่ก่อนเลยนะครับ ต้นใหญ่เราจะใส่นี่เลย
เนี่ยตัวนี้นะ เนี่ย สามสอง ไม่ใช่คนนี่ไงนี่ที่
เราใส่แค่เราใส่แค่รองกระถางก่อนนะครับ ไม่ต้องเยอะอ่า แล้วเราก็เอาที่เหลือใส่เลย นะครับผม เราก็จับลำต้นให้ตรงนะครับ นี่นะครับ อ่าเราเปลี่ยนไซส์แล้วนี่นะครับเป็นอีก ทางหนึ่งนะครับนี่ อ่า นี่นะครับ อ่า เราก็เอาใส่ พอดีเมื่อเย็นนี้แบตหมดนะครับเลยต้อง มาต่อตอน ค่ำ นี่ครับแล้วก็เอารากน้องใส่เข้าไปข้างในนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยว อ่านะครับ ครับผมนี่ใส่เข้าไปนี้ นะครับ นี่ครับทุกผมทำไมถึงผมผสมเยอะนะครับเพราะว่า ก็เนี่ยพอแยกทีนึงก็ยังเหลือกวักด่างอีกนะครับนี่กวักด่างสามสียังไม่ได้แยกนะครับนี่เดี๋ยว นี่นะครับอ่านี่อีกต้นหนึ่งนะครับ เราใส่ไปแค่นี่ครับ ใส่กระถางแล้วก็ จับรากกดลงนะครับกดลงอ่า
ก็ลองจับปิดพัดลมให้แม่หน่อยไม่หนาว
นี่ ต้นหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวช่วงอากาศแล้งนี่ก็จะเป็นอีกอย่างนึงนะครับเราต้องดูดินให้ดีนะครับ หมั่นรดน้ำ แนะนำให้รดช่วงเช้านะครับ ช่วงก่อนค่ำน้องจะคายน้ำคายใบออกแล้วใบจะช้ำน้ำ นี่นะครับ สอง อ๋อเราใส่ดินก่อน ใส่ดินก่อนนะครับอืม จับลำต้นให้ตรงนะครับเรียงตรงแต่แรกเลยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าได้หกต้นนะครับนี่ต้นหนึ่งนะครับ ต้นเล็กน้องเล็กเขา อ่านี่ครับ เสร็จแล้วนะครับผมนี่ แต่ทั้งหมดหกต้นนะครับ ย้ายจากสามกระถางมาเป็นหกกระถางนะครับผม อ่านี่ครับผม อ่าก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมอ่าที่รับชมรับติดตามนะครับ เดี๋ยวผมมีเกร็ดความรู้อะไรใหม่ๆผมจะมานำเสนออีกนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง ทิดอาจไม้ด่างไม้มงคลด้วยนะครับเป็นช่อง YouTube น้องใหม่นะครับผม ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ